สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ ความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ กันนี่ก็จะรัดด้วยนาคและเงินนะคะ ฝักนี่ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ นี่นะคะทุกท่าน มีความสวยงาม งาวาวๆฉ่ำๆเลยนะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ให้ทุกท่านดูชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ เป็นฝีมือช่างสอนนะคะ ทุกท่าน มวลสารข้างแน่นหนาไม่สั่นไม่คลอนนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมเข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธาในมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อยากบูชามีดหลวงพ่อเดิม เอาไปไว้ติดตัวติดบ้านติดรถนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เฉพาะใบความยาวอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดฝีมือช่างสอนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ นะคะ ทุกท่าน เวลาไปไหนมาไหนเราพกมีดหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยนะคะ ค้างคืนขึ้นเขาค้างแรมที่ไหนนะคะ เราควรจะมีมีดของหลวงพ่อติดตัวไปด้วย เพื่อจะได้ปกปักรักษาป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะคะ เป็นลมเพลมพัดคุณไสยนะคะ มนต์ไสยนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เรามองไม่เห็นนะคะ เรามีมีดของหลวงพ่อติดตัวไป เพื่อปกปักรักษานะคะ นี่นะคะ ทุกท่านด้ามงาฝักงานะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมาที่ ไลน์นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เสมาใบโพเต็มใบนะคะ นี่นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ